เซหมดทุกเซแล้ว อันนี้มาจากละครเรื่องหนึ่งที่ชื่อหัวใจศิลา หัวใจก่อนนั่นแหละ หัวใจก่อนศิลานั่นแหละ ก็ฉากหนึ่งที่เขาถามว่า ใช่ไหม มีน มีนอะมีนอะไรมีนชอบพี่ต่อจริงใช่ไหม มีนต้องชอบพี่ต่อใช่ไหม เออ แล้วแต่ละคนเป็นอย่างนี้ไหมอะ ก็คือหมายถึงว่า นั่นผู้ชายถามผู้หญิง ก็เหมือนกับว่า ให้มั่นใจว่า ผู้หญิงคนนี้ชอบผู้ชายคนนี้จริงๆ หรือเปล่า งั้นเปล่า เราก็บอกได้เพียงว่า มันก็จริงแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้ห่าง ไม่ได้เหินห่าง เขาไม่ได้เหินห่าง เขาไม่ได้ เขายังรู้ว่ายังอยู่ ยังไม่ตาย แล้วก็ไม่ใช่เป็นปี 10 ปี 20 ปีที่เขาห่างกัน แต่สำหรับเราเราบอกว่าเราก็ชอบ แต่ถ้ามาเห็นอีกครั้งหนึ่ง ในปัจจุบัน ตัวจริงในปัจจุบัน มันก็อาจจะ คนเรามันต้องดูรูปร่างภายนอกก่อนนะเนาะ เรื่องของการชอบอะ เรื่องของสเปค ก่อนที่จะ ลองคบกันเนี่ย แล้วมาเจอตัว ถ้าเจอกันบางทีก็อาจจะว่า อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ เออ คนนะไม่ใช่ โอ้ ไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไร เออ คนมีการเปลี่ยนใจได้ ค่ะ อธิบายสั้นๆ ง่ายๆ สั้นๆ ง่ายๆ อธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆ ว่าการเปลี่ยนใจหมายถึงว่าเปลี่ยนใจได้ คนเราเปลี่ยนใจได้ สมมติว่าเนี่ยอย่างวันเนี้ย อย่างวันเนี้ยแบบว่าตั้งใจว่า เอ๊ะ กินน้ำอะไรดีน้อ กินน้ำที่ชนิดที่ว่า กินน้ำอะไรที่มันไม่กลายเป็นโรคเบาหวานน่ะ เออ ก็คิดว่าคนหลายคนรู้นะ อย่าทำมาแกล้งไม่รู้ กินน้ำชนิดว่า วันนี้ตั้งใจว่าจะกินน้ำ กาแฟ แต่รู้ทั้งรู้ว่ากินแล้วมันปวดหัวนะ แต่ว่าก็เคยเห็น เคยได้ยินว่าคุณหมอบอกว่า ก็กินได้นะ แต่ว่าก็อย่าไปเยอะอะไรแบบเนี้ย ตั้งใจว่าจะกินกาแฟ แล้วก็ยังคิดอีกนะ มันมีสองรส มันมีสองรสชาติให้เลือก ก็คิดอีก จะไปกินกาแฟรสลาเต้ หรือว่าจะรสเอสเปรสโซ่ เอารสอะไรดีอะ หรือจะผสมกันดี หรือจะเอาแต่ลาเต้ เพราะเมื่อก่อนชอบความละมุนอะ รสชาติที่มันละมุนอะ เหมือนลาเต้มันผสมนมอะไรสักอย่างที่มันกินแล้วมันละมุนอะ ก็คิดไปคิดมา เอาวะ ไปแน่ แต่ขับมอไซค์ออกไป ได้ครึ่งทางแล้วอะไรเงี้ย ได้ครึ่งทางเกือบจะถึงแล้ว เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจไปเห็น เปลี่ยนใจนึกในสมองก็แหละเปลี่ยนใจ ไม่เอาอะ เอาเป็นน้ำชาเขียว น้ำชาเขียวดีกว่า ก็อยากจะให้หลายคนคิดว่า อาการเปลี่ยนใจลักษณะ การคำว่าเปลี่ยนใจเนี่ย มัน work สำหรับอะไร มันไม่ work สำหรับอะไรนะ อันนี้ มันเขาไม่ได้คือไม่ได้ชวนเขาไม่ได้นั่งตรงนี้ไง เหมือนกับ น่าจะพี่อะ พี่โรสศิรินทิพย์เนี่ย เขาไม่มานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็บอกเขาบอกว่าชวนใต้คลิปที่บอกไว้ ชวนให้พี่ได้รู้จักกับธุรกิจที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษ หรือว่าพี่รู้แล้ว หรือว่าภาษาอังกฤษพี่รู้เยอะว่าไปกว่านั้น มากไปกว่านั้น แต่คือว่าจะบอกคำภาษาอังกฤษสำหรับธุรกิจนี้แล้วกันนะคะว่ามันคือ Network Marketing นะคะ หรือว่าจะ เรียกว่าแบบ ใครบอกลูกโซ่อะ <laughs> หรือว่าจะบอกว่ามันคือแชร์ลูกโซ่ <laughs> มันคือเครือข่ายอะค่ะ เครือข่ายที่ในอดีตหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ถูกโจมตีนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ที่หลายๆคนคิดว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ แล้วคำว่าเครือข่ายหลายๆคนก็คือคิดว่ามันคือเครือข่ายยาเสพติดนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาสนใจ เขาแบบสนใจก็แค่คนเรารู้อยู่อะ คนเรารู้ว่าสนใจหรือไม่สนใจอะ เขาแค่แบบว่า เขาอาจจะเล่นโทรศัพท์อยู่ อุ๊ย โทษ เดี๋ยวร้องแป๊บแป๊บแป๊บ คือเขาอาจจะเล่นโทรศัพท์อยู่ สนใจไม่สนใจว่าอะไรสมาธิเขาอยู่ตรงไหนคือสนใจ เขาบอกว่าอะไรน้องอะไรน้องเขาก็ติดความสมาธิของเขาอยู่กับการที่ว่า อาจจะดังภาษาอังกฤษอาจจะดังก็ไอ้คำนี้ เอ๊ะสะกดยังไงยังไงเนี่ยแต่คือพูดอยู่บางทีก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้คืนไม่ได้ฟังอย่างเงี้ย แต่เขาก็คือแบบว่าฮะแล้วว่าไงอ๋อบางหรือไม่บางทีเขาก็ไม่ได้ แสดงความจริงใจออกมามากมายก็เขาบอกอ๋อโอเค อาๆๆถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวพี่ขอไปก่อนนะพอดีพี่มันไม่ค่อยถูกใจอะเสื้อผ้าร้านน้องนะคะ อะไรอย่างงี้ก็ <chuckles> ก็เลยถ้าเป็นอย่างงี้ก็เป็นการที่ว่า ไม่ได้อะไรเลย เขาไม่ได้รับรู้อะไรเลยเขารับรู้แค่เพียงแต่ว่าได้ยินอาจจะแบบได้ยินว่าอะไรนะน้องคนนี้เขาบอกอะไรอะ อะไรอะเขารู้ภาษาอังกฤษเงี้ยอะไร Network Marketing อะไรเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรอย่างเงี้ย นี่คือมันเป็นการยกตัวอย่างมันคือsample นะคะการยกตัวอย่าง sample ที่ มันอาจจะเป็นความจริงหรือมันอาจจะเป็นมันไม่ใช่ความจริงก็ได้ พี่โรสศิรินทิพย์เพลงก้อนหินก้อนนั้น อย่า เจ็บปากเจ็บปากบอกไปแล้วอย่าปวดหัวสิอย่า อุ้ยตายแล้วกดผิด ตายแล้วปวดหัวถ้าปวดหัวร้องเพลงไม่ได้ เราเข้าใจนะคือว่าวัยนี้นะคะ วัยอายุ37ปีวัยเราเนี่ยเข้าใจ ทุกเพศทุกวัยทุก อาการที่ เข้าใจการที่ว่าโอเคคือว่าพูดถึงใครนะ อ๋อพอดีว่าก็ใช่ค่ะตามนั้นแหละค่ะ นะคะคุณภรรยาของคุณนะคะ ตามนั้นนะคะ นั่นคือเพราะว่าแม้กระทั่งผู้ชายเองที่สามารถที่จะ ยื่นข้อตกลงกับเขาอย่างเงี้ย ก็ยังตกลงไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นคือแบบว่า ไม่ได้ตามเงื่อนไข ของคุณเองก็เหมือนกัน ของคุณไม่เหมือนกันว่า ประมาณว่า เงื่อนไขของเขาก็คือว่า ไม่ได้ลูกเขาจะขาดพ่อไม่ได้นั่นคือเงื่อนไขของคุณ ฉันเข้าใจดิฉันก็เหมือนกันเงื่อนไขของดิฉันเหมือนกันนะคะ ไม่มีวันที่จะยอมที่จะลดศักดิ์ศรีที่เป็นเมียน้อยใครอย่างนี้นั่นก็คือเงื่อนไขของดิฉันกันนะคะ เอาเวลามันเยอะแล้วก็
We.
เคยมีใครสักคนได้บอกฉันมา ว่าเวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ถือมันอยู่อย่างนั้น และบีบมันไว้ บีบให้แรงจนสุดแรง ให้มือทั้งมือมันเริ่มสั่น ใครคนนั้นยิ้มให้ฉัน ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้าย เพราะใจเธอแบกรับมันเอง ใครมาทำกับเธอให้เจ็บหัวใจ ก็แค่ให้ก้อนหินก้อนนั้น